ตอนที่แล้วพระเอกเออจะตายแน่เออจะตายแน่เออจะตายแน่แล้วตอนนี้พระเอก นี่แหละครับผู้ชมคือนิสัยของ skill พระเอกนะครับผู้ชมตอนนี้
あれは一体。
ดูสิแค่ดูก็รู้แล้วครับผู้ชมว่าแอนิเมชันดีโคตรๆแล้วก็เรื่องความโหดด้วยผมรักมากวัด แล้วเนี่ยทำไมคางมันมี damage นี่
シュヒさん。
เอ้ยอย่าขยับเฮ้ยนี่เจ้ามือขยับไปแล้วนะเฮ้ยเดท bro เดท
え？
知ってて叫んだんじゃなかったのか。
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นอย่าสัตว์พระเอกเลยเฮ้ยพระเอกเขามี skill พระเอกยังไงล่ะ
孫さん、腕が。
โอ้ชูด เขาเป็นคนที่เก่งที่สุดในบรรดา rank E ด้วยนะเฮ้ยโอ้โหนี่มันลูฟี่กับแชงคูนชัดๆ
ビー 級ヒーラーなのに簡単なレイドしか参加できない理由がそれだ。
นี่เขา rank B อ๋อตัวเต็มเลยก็ยังถือว่ากลางอยู่พอสมควรนะครับผู้ชม
エス 級。
โอ้ชูดมันสู้ไม่ได้หรอกเฮ้ยอย่าแม้แต่จะพยายามเลยมันต้องมีเรื่องเอสบางคนมาช่วยด้วยเลยถึงมันจะดี
あいつのことですよね。
ก็ใช่นะสิ มันเห็นชัดอยู่แล้วไม่ต้องพูดเลยเฮ้ย
今から十数年前。
สิบปีก่อนอย่าบอกว่ามีประตูวาร์ปแล้วตอนนี้ก็มีเทพเจ้าอีกโอ้โห
モンスターを倒す役目を担っており。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจหมดเลยเฮ้ยนึกว่าพลังไฟนึกว่าพระเอกมีพลังไฟแล้วเฮ้ย เดี๋ยว
絶望。
あれ見た？ああ、あの動画。
คลิปอะไรครับคลิปอะไรครับโอ้โหโคตรสัสเลยเฮ้ยน่าจะเป็นคลิปน่าจะ พอมาคิดดูแล้วเฮ้ยนี่มันไอโฮชิโนะดิหว่าแล้วคนพากย์เสียงนี่คนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยเสียงคล้ายกันด้วยนะเฮ้ยโอ้โหโอชิโนโกะชัดๆตื่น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 
この間も包帯だらけでさ。で
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็ตายเฮ้ย
私だったらもっとうまくやれるのに。
ไอ้ผู้หญิงนี่ โดนตบหน้าปั๊บครั้งหนึ่งเลยดีไหม ว้าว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 วัดเลย อะไรเนี่ยนี่มันกาลูจากมันเพเบนใช่ไหมเนี่ย พอเธอะอย่า โคตรโหดเลยเฮ้ย จะใครก็ได้นะครับผู้ชมตายก็ได้นอกจากพระเอกแล้วก็คนนี้นะครับผู้ชม ใช่
それならどうして今すぐ殺そうとしないんでしょうか。
เพราะเจ้ากำลังคุกเข่าอยู่ไงล่ะ
このダンジョンにはルールがあります。
เฮ้ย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 
正しければ。
โอเคผมไม่กังวลหรอกเขาเป็น skill พระเอก เป็นผมที่ผมไม่กล้าทำแบบนั้นเลยเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ล่ะมันปล่อยลำแสงมาแล้วแล้วก็เพิ่งมาคงครามกันทีหลัง แล้วเนี่ยสาเหตุที่ได้เองมัน ไม่ยังไม่ตายนี่นี่เทพเจ้ามันคิดว่า นี่คือโค้งคำนับเหรอเนี่ย โอ้โหตอนนี้นะครับผู้ชมเทพเจ้าน่าจะกำลังปล่อยลำแสงจากรัศมีสามร้อยกิโลเมตรจากญี่ปุ่นนะครับผู้ชมกำลังจะมาหาผมนะครับผู้ชมตอนนี้ แล้วจะรอดกันยังไงนี่คิดจะโค้งความรักกันจนถึงแรงเอสจะมาใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย โว้
表情が変わった。
หน้าตานั้นนะครับผู้ชมคือหน้าตาของผมที่ในชีวิตจริงนะครับผู้ชมที่คิดกับน้องชายของพระเอกเลยนะครับผู้ชมตอนนี้ หนูไม่ก็ไอ้ผู้หญิงคนเมื่อกี้นะครับผู้ชม
何もしてこねえぞ。おい、
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมคนในเรื่องนี้มันเขากล้ากันขนาดนี้วะโอ้โหไข่ของพวกเจ้าที่ทำด้วยเด็กหรือว่าไงกันถึงกล้ากันขนาดนี้เนี่ย หน้าบรวิ่งสองคนนี้ผมไม่อยากให้ตายด้วยนะเฮ้ยเป็นตัวหลักเป็นตัวทีมหลักเลยนะเฮ้ย โอ้ shit โอ้ shit what โอ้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 มันจะเดินไปเปิดประตูใช่ใช่ไหมเนี่ย
二つ目は神を称えよ。それが鍵です。
บรมันก็จะเดินมาเหยียบพวกเจ้าเลยเนี่ยยังจะสรรเสริญเลยอีก
自分は民族学の研究をしていまし た。
What the hell ไอ้นี่ก็ดูท่าจะเก่งนะเฮ้ยไอ้นี่ไม่ได้จะอยู่ rank E นะเฮ้ยหน้าตาของเจ้ามันก็ว่าอยู่ rank A หรือไม่ก็ rank S นี่แหละ
神よ、世に秩序をもたらすし。
ยังพูดไม่จบโดนเหยียบปั๊บ เฮ้ยโคตรรักเลย
ままにあり、
เอ้ย
神を称える言葉じゃない。
เออ no no
世に秩序をもたらす支配者。
อ่า แม้แต่จีซัสหรือแม้แต่พระพุทธเจ้านะครับผู้ชมก็ไม่สามารถช่วยผู้ชายคนนี้ได้ ไอ้ที่แข็งแกร่งขนาดนั้นเลย อ๋อ พอเถอะ ผมยังไม่ชินกับ อ่ามันโหดเกินนะมันโหดเกินอ่ะ
死ねるかよ。俺を待つ家族がいるって。
อ๋อแม่เอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ผมก็ไม่ให้นี่ตายนะเฮ้ยหรือว่าไอ้ขี้โตคนนี้ด้วย นี่มันคือหนึ่งในเรื่องที่โหดที่สุดเท่าที่ผมเคย react มาใน หรือว่าเท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิตของผมเลยนะครับผู้ชม ขนาดคนที่มีเมียมีลูกอยากจะกลับไปหา คนแต่งก็ยังฆ่าเลือดเย็นฆ่าเขาได้อย่างลงคอ มันเข้าถึงจิตใจผมเลยอะ อ่าโอ้ my god คาตานะแมนชัดๆผมเอาส่วนนี้ลง YouTube ไม่ได้เลยนะเฮ้ย อ่าอย่าอย่าอย่าพอแล้วเออ เออเออเอออะไรคนอาจจะยังไม่เห็นนะครับแต่ตอนนี้ผมกำลังบังจอผมแบบใหญ่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ตอนนี้ คือ นี่ขนาดแค่แอนิเมะนะครับผู้ชม แล้วถ้าเกิดว่าเป็นชีวิตจริงมันจะขนาดไหนอ่ะคือ ขอถามจริงเรื่องนี้มันโหดจนถึงขนาดผมต้องสงสัยขนาดนั้นเลยสิบแปดบวกหรือเปล่าเนี่ย นี่มันไม่ใช่สิบหกบวกเลยเฮ้ยมันต้องสิบแปดบวกเลยเฮ้ยหรือก็ยี่สิบบวกเลยก็ได้แต่นี่มันไม่ใช่สิบหกบวกแล้ว มันโหดเกินไปเฮ้ย Netflix นี่ เอาจริงๆผมก็อายุสิบหกนะครับผู้ชม ผมก็ดูได้แต่นี่มันเกินไปอ่ะนี่มันเกินไปอ่ะ เออเอาจริงๆถ้ากลัวไปมันก็ตีเราไม่ได้นะเฮ้ยหรือว่าจะเอาเครื่องดนตรีมาฟาด หรือว่าเอาซูเบอรีมาใส่ควันเขามานกใส่เพียบเลยนะครับผู้ชมตอนนี้ตายพระเอกเนี่ยโคตรเก่งเลยเฮ้ยถึงแม้ตัวเองจะโยไว้โมนะครับผู้ชมแต่ตัวเองโคตรเก่งเลย คือมันมีหลายอย่างเลยนะครับผู้ชมที่ผมจะพูดผมชอบเรื่องนี้ตรงเรื่องเกมผมชอบเรื่องนี้ตรงเรื่องความโหดผมชอบเรื่องนี้ตรงแอนิเมชันโคตรดีแล้วก็ข้อสี่นะครับผู้ชมผมชอบแอนิเมะเรื่องนี้ ที่มันแสดงถึงจิตใจของมนุษย์มันแสดงถึงนิสัยของมนุษย์พฤติกรรมต่างๆของมนุษย์ที่โคตรจะเรียวไอ้คริโตะคนเมื่อกี้คงร้องไห้อะเพราะตัวเองรอดแล้วผมจะดูต่อถึงจนจบซีซั่นเลยเฮ้ยถ้ากูว่ามันยังดีอย่างนี้ต่อไปนะเฮ้ย โอ้โอ้ no พระเอกสู้ๆโอ้ god ถึงแม้ว่าผมจะรู้นะครับว่าว่าเขาจะไม่ตายเลยผมโคตรดูเลยอะผมไม่เข้าใจทำไม อ่า โอ้ ไม่ โอ้ shit โอ้ shit นี่มันฉากใน ตัวอย่างที่ว่าไอ้เรื่องขึ้นหน้าตรงนั้นของพระเอก โห ผมไม่เข้าใจทำไมมันลุ้นขนาดนี้อ่ะ มันดีกว่าตอนที่ถึงตั้งหลายเท่าเลยอะตอนเนี้ย เอออ่า อ่า ตัวพระเอกขาดครึ่งเลยใช่ไหมเนี่ย เย้ โอ้โห let's go ผมไม่เคยรู้สึกลุ้นอะไรขนาดนี้ตั้งแต่เอฉากตอนนั้นในจูสูไคเซนเลยนะครับผู้ชมเอฉากยูจิสุกุมะฮิโตะ แค่ฉากที่พระเอกเอาตัวรอดได้อะ ผมลุ้นขนาดนี้แล้วอะผมไม่เข้าใจทำไมถึงมันจริงทำไมถึงมันดีขนาดนี้ กลับไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกว่าเหลือแค่สี่คน ฮิวโลครับ อย่าอยากให้เห็นอะไรหรือว่าขาอีกข้างที่ขาดไปหรือว่ายังไงดิ โอ้ อ้อ โอ้ก็ ถึงแม้ผมจะรู้นะครับว่าชัวมันจะฮิวได้อยู่ดีแล้วขามันจะกลับมาอยู่ดีมั้งมั้งนะ แต่ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะเวลาที่เห็นใครโดน damage ใครขาขาดแขนขาดแล้ว มันมันมันรู้สึก โหดอยู่ดีอะ
私が治してみせます。
เรื่องนี้มันโหดทุกวินาทีเลยเฮ้ย ผมยังเป็นเด็กที่ไร้เดียงสาคนหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เด็กไร้เดียงสาหรอกเป็นเด็กเยี่ยนคนหนึ่งมันน่ารำคาญแล้วนี่แหละมันน่ารำคาญแล้วที่ว่ามันโหดเกินอ่ะแล้วมันโอ้ยมันรับไม่ได้อ่ะโอ้ย
และถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แก่ Reality Channel กับ ปากโก เอ็กซ์ ซี ที เอช ด้วยนะครับ สวัสดีครับ